สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมลายทหารทรงทหารนะครับผมปลอก Kydex นะครับผม เล่มนี้นี่ คนถามหากันมาเยอะนะครับผม วันนี้ของเข้าแล้วนะครับเล่มเล็กกระทัดรัดนะครับผม สินค้าพร้อมปลอก Kydex นะครับมีกล่องให้นะครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเลยนะครับผม น้ำหนักสองร้อยยี่สิบสี่กรัมนะครับผมสองขีดกว่าๆนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกแข็ง Kydex เข้ารูปนะครับชักออกได้ทันทีนะครับผม ไม่มีหลุดนะครับแน่นหนาแน่นอนนะครับเขย่าแรงๆ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม มีตัวล็อกให้นะครับผม แน่นหนาแน่นอนนะครับผมปลอกแข็งเข้ารูปนะครับ ดึงออกได้ทันทีนะครับผม สวยแน่นอนครับ เล่มนี้ความยาวรวม เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับผม เคลือบสีนะครับเคลือบสีเทาทนสนิมทั้งเล่มนะครับไม่เป็นสนิมนะครับรับประกันนะครับความยาวใบมีดสี่นิ้วนะครับความกว้างใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วสันหนาห้ามิลนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang แข็งแรงแน่นอนนะครับด้ามจับ เค สิบ นะครับยึดหมุดสองตัวนะครับสันท้ายเป็นเหล็กมีรูร้อยเชือกนะครับผม สวยนะครับเล่มนี้นะครับผมขนาดกำลังดีนะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับใบมีดสี่นิ้วด้าม สามจุดห้า นิ้วนะครับสันหนาห้ามิล สวยแน่นอนนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับผม พร้อมปลอกแข็งเข้ารูปนะครับไม่มีหลุดนะครับมันจะมีตัวล็อกให้นะครับผม มันจะเข้าล็อกของมันเป๊ะๆนะครับความคมไม่ต้องพูดถึงนะครับคมกริบแน่นอนนะครับผม ถ้าไม่คมคืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม สวยแน่นอนนะครับมีพี่ๆถามมาหลายท่านนะครับเล่มนี้นะวันนี้มีของเข้ามาใหม่แล้วนะครับผม มีมาอยู่สิบเล่มนะพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับส่วนพี่ๆที่จองไว้เดี๋ยวผมทักไปหานะครับผม สวยแน่นอนนะครับ นี่ใครชอบมีดเล่มไม่ใหญ่มากนะพกพาง่ายนะครับผมน้ำหนักไม่หนักมากนะครับผมสองร้อย กว่ากรัมนะครับสองร้อยยี่สิบสี่กรัม แนะนำเล่มนี้เลยครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับพร้อมสินค้าพร้อมกล่องแบบนี้นะครับข้างในจะเป็นรอง การกระแทกให้แบบนี้เลยนะครับผมเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม นี่ สนใจทักมาได้เลยนะครับรับประกันของเสียหายจากขนส่งให้ทุกเล่มนะครับมีปัญหาอะไรทักมาได้เลยนะครับผม ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะครับผมทาง ไลน์ โอ เอ สะดวกที่สุดนะครับผม ถ้าไม่เล่น ไลน์ ก็โทรมานะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม รายละเอียดมีดทุกเล่มพร้อมราคาผมแจ้งไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อต้องแจ้งชื่อ อี พี นะครับ ไม่นั้นไม่รู้ว่าเล่มไหนมาถามว่าเล่มนี้ยาวเท่าไหร่อย่างนี้ผมไม่รู้นะครับผมงงไปหมดแล้วมันมีเยอะนะครับผม ต้องแจ้งชื่อ อี พี นะครับผมหรือว่าลักษณะมีดอะไรอย่างนี้มาบ้างนะครับผม บางทีมันก็คล้ายๆกันนะครับ บอกสีดำมาอย่างนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเล่มไหน รบกวนแจ้งชื่อ อี พี นะครับ เพื่อความชัวร์และความถูกต้องนะครับผม เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับ ช่วงนี้ของกำลังเข้ามาใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวจัดให้ทุกวันแน่นอนสวยๆทั้งนั้นนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ